อาวุธ พุทธา เจ้า ก็ทำลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือ เชื้อชาติไทยเธอเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึกถึงพระคุณ เชิดบูชาปฏิญาณรัก
อุ้ยพี่นัทก็ออกมาแสดงอยู่ ไม่ได้ออกไปเหรอ
ชาติศักดิ์ศรีมา
<laughs>
สร้างความดีด้วยศักดิ์ศรีลูกเสือไทย
ใส่บักกาย
ตั้งใจ ปอง
ดูใส่บู
เสือปองที่รา
หมู่ไหนบูนี่
หากองคงอาสุชาติชื่อของไทย สมัครสมานโดยมีสามัคคี พวกเราจะได้คุณกัน สัมพันธ์ตลอดมา มีสัญญา รักษาชื่อ สอนเกียรติมามือ ใจรักให้ พวกเราจะ กิจการเสือไทย
เจ้านะตรงนี้มันมีมดนะ มันมีมดนะ
หนูเป็นซูรูไปแล้วนะ
ฮะ
ก็เลยเข้ากันกัน
อ๋อหนูเต้นซูลูไปแล้วเหรอเอาแม่มาไม่ทัน
แรก หลังจากนี้นะครับหมู่บริการเราได้นะครับ
สวัสดีครับ
รับเกียรติจากโรงเรียนดงประเสริฐปรบมือดังๆให้หมู่บริการแล้วหน่อยเลยหลังจากนี้หมู่บริการครับจะรำวง รอบกองไฟ ถ้าเสร็จแล้วพร้อมหรือยังหมู่บริการขยับมานี่ขยับมาขยับมาหาคุณพ่อ ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
ไฟแตกบูบีบูบี
เราจะรำวง3 รอบนะครับหลังจากนั้น พุ่มฉลากและก็พวงมาลัยนะครับจะไปมอบให้ท่านประธานของเรานะครับตัวนี้ขออนุญาตหน่อยนะ เดี๋ยวขึ้นมาได้เพื่อนมันเป็นอะไรที่ยิ่งหลุดเลยป่ะเอาไหมกันนะ อ่ะพร้อม ถ้าครูหิ้วพวกเราหิ้วด้วยกันนะเอาเดี๋ยวก่อนนะครับยกมือหิ้วนะครับ คือแล้วครับอาจารย์คือแล้วเมื่อกี้ sample อ่ะ ถ้าเสียงเบาหักคะแนนถ้าเสียงดังเพิ่มคะแนนถ้าพร้อมแล้ว โอ้คือแล้วอีก2 เทื่ออาจารย์อีก2 เทื่อ อย่าแพ้เขานะป.4นะ ป.5เรามีอีก20 คะแนน อีกสักครั้งอาจารย์ครับอีกสักครั้ง โอ้ คืออ่ะ กองยาวเราไทยรวมกับไทยให้สนุกสำราญกองยาวเราไทยแห่รอบมาลัยให้สนุกสำราญ พวกเราบริการสนุกสนานนักหนา ขอเชิญพี่น้องมาร่วมกันร้องบรรเลงให้สดชื่นครื้นเครงลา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 ให้สดลาลาลา บรรเลงกันสักลา ลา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  ขบวนรำไป พวงมาลัย มันวนแห่มันวน
รอบกองไฟให้สนุกเฮฮา ไป ตามนาหมุนไป เปลี่ยนทักจังหวะ
ไป ลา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  ฟังกันไป ไปลูกเสือ ลา ลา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  ดีใจจิตหนอที่ท่านให้เกียรติมาประธานนั่งรอดีใจจิตหนอที่ท่านให้เกียรติมา
พวกเรา ทาง รีรอ นำพวงมาลัยส่งให้ประธานหวัง อีกทั้ง
พุ่มสลากหนอลาลา ลาลาลา ลาลาอีกทั้งพุ่มสลากหนอ
ส่งให้ท่านประธานเพียง พวงมาลัยรอบกองไฟสามรอบพอดี พวงมาลัยรอบกองไฟสามรอบพอดี คนไหนที่มีพวง ออกมา ดอกไม้ ใหญ่ รายการส่งมอบให้ท่านประธาน
ลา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 ส่งมอบให้ท่านประธานดำเนินรายการส่วนสูง อยู่กับพวงมาลัย ยาวไป
ไปของใครกันแน่
พวงมาลัยก็จากไปละของใครกันแน่ ถ้าใครชอบใครละให้ถึงแท้เอาให้แน่สักนาย อย่ามาลอยตามลมให้เขาดมดอมที่หอมและนาย อย่ามาลอยตามลมให้เขาดมดอมที่หอมและนาย ยามนั้นก็จะอาย
อย่าจมอย่าดมทิ้งไป
อยากเป็นหงส์ อยากเป็นดาวเลื่อนลอยวิไล อย
อยากเป็นดาวเลื่อนลอยวิไลอยู่ที่บ้านไม่ชอบใจนี่มาอยู่ค่ายสุขใจจริงเออเออโอ ละนายโอละนายหน่อยเออ
เดี๋ยวกันนะครับโอ้ ปีมาเลยปียุด อย่าเฝ้านางงามอย่าเฝ้าไปใส่ เอาใจสละครับมอบให้ท่านประธาน แล้วก็มาลัยลูกมาลัย
โอ้
มอบให้ท่านประธานของแขก
กองไฟล้ม
นี่ประธานนี่อ่ะ อ้าวต้องให้ผู้ติดตามค่ะให้อาจารย์ ให้ผู้ติดตามค่ะลูกให้ผู้ติดตามค่ะนี่ผู้ติดตาม ใช้ละอันนึงได้ สองอันบ่ สองอันก็ใส่พอเป็นอย่าง แล้วนางงามลูกนางงามหนูไปของท่านประธานลูกของท่านประธาน ท่านประธานครับ มานี่หนูคงท่านเดี๋ยวเชิญท่านประธานมาเลยนะครับอ้าว โค้งเป็นมาเดี๋ยวสิจัดให้ดอก ลูกไปของนี่ของท่านผอ. เราไปอยู่นั่นนะ ลูกมาอยู่